พี่น้องคะมื้อนี้สาวสีกับสิขออัปเดตคิวงานของซ้อแอนอรดีค่ะ
ครับผม
เรียกได้ว่าปังสุดยอด เพราะว่าวันนี้ก็ไปอัดรายการทีวี
อืม
อีกค่ะพี่น้องอีกต้องใส่คำว่าอีกเด้เพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่โต๊ะพี่หนุ่มแหม่มเนาะแล้วก็เมื่อวานนี้ก็จะเป็นศึก 12 ราศี
ครับ ครับ อ๋อ
อัดถึง 4 เทปค่ะพี่น้อง
ครับผม
มื้อนี้ก็ไปอัดรายการอีกค่ะ ที่รายการ Today Show นะคะ ช่อง 3 ที่สตูดิโอเหม่งจ่ายค่ะ
อืม ป๊าด
แต่ว่าก็ยังบ่มีภาพมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งณตอนนี้แต่ว่าตอนตัดคลิปอาจจะมีเพราะว่าไปอัดรายการช่วงบ่าย 3นะคะ
ครับผม อ๋อ
ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเวลาเนาะเป็นรายการนี้อัดคู่กับพี่บอยด้วยนะคะกับซ้อแอนนะคะเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แฟนคลับตั้งหน้าตั้งตารอกันเลยทีเดียวสำหรับคู่นี้เนาะเพราะว่ากระแสนี่ฮอตไม่หยุดตั้งแต่งานแต่งงานที่ยิ่งใหญ่อลังการ
ครับ ครับผม ครับ อืม
งานบรรยากาศในงานคือถ่ายทอดสดตลอดพี่น้องแล้วแฟนคลับ
ครับ
FC กันหลายแห้งจากที่ไปร่วมงานด้วย จากที่ดูอยู่ทางบ้านด้วยอ่ะแสนเป็นแสนนะพี่น้อง
ครับ โอ
ที่ไปดูไลฟ์ส้ดอ่ะไปดูนะยอดขึ้นตลอดเลยนะ
อืม ครับ
ก็อาจจะมีแบบคนที่เข้าออกเข้าออกเหมือนเราอย่างเราทำงานแล้วก็ไม่ได้ดูตลอดแต่ว่าคือยอดอ่ะสูงสุดอะหลักแสนอะที่ดูไลฟ์สด้วันแต่งงานทั้งสองคน
ครับ โอ เออ คือว่าแฟนคลับก็คือให้การสนใจ
ค่ะ
เป็นอย่างมากเนาะสำหรับคู่นี้ก็คือคู่รักแห่งปีเลย
แมนค่ะก็ยังที่อัน
แอนอรดีบอยศิริชัยเนี่ยคือแฟนคลับก็เยอะอยู่แล้ว
ใช่ ก็ยังที่สาวสีบอกเมื่อวานค่ะ ก็คือว่าพี่หนุ่มแหม่มเนี่ยเขาก็ดูกันทั้งครอบครัวนะคะคือรู้จักเหมือนสนิทสนมเหมือนเราไปอ่ะเหมือนเราไปสนิทกับเขาอ่ะพี่น้องทั้งที่ว่าเขาก็ไม่ได้รู้จักเราแต่เราติดตามเขาตลอดไงเราเลยรู้สึกว่าเรารู้ว่าเขาเป็นยังไงแล้วเราก็เหมือนสนิทเขา
อืม ครับ ครับ
ค่ะ แล้วก็มี
อืม
ทั้งคุณแม่ที่เขาเป็นดาลูกสาวลูกชายเป็นดาราอย่างเงี้ยเขาก็เป็นแฟนคลับมาขอถ่ายรูปบ่อยๆกับซ้อแอน
อืม
ก็เป็นความรู้สึกที่ดีใจเนาะก็
ครับผม
เขาติดตามเราล้ออะไรเงี้ย ก็คิดแต่ว่าคนอีสานจะติดตาม
อืม
แต่ว่าคนในภาคกลางหรือภาคอื่นก็ติดตามเช่นกัน
ครับผมถือว่าเป็นความฮอตความปังของสองคนนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ก็คือว่า เราก็ ติดตามผลงานของเขามานาน
ค่ะ
ติดตามแอนอรดีตั้งแต่สมัยแอนอรดีนู้นอยู่วงก่อนๆนู่นตั้งแต่ยังไม่ได้ออกมาเป็นศิลปินเดี่ยวเลยนะคือติดตามแล้วก็ชื่นชอบผลงานของแอนอรดีอยู่แล้วเชื่อว่าหลายๆคนก็คงติดตามมาแบบนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ อืม
พอยิ่งพอเราติดตามแล้วเรามาเห็นผลงานของเขาเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นศิลปินที่มีคุณภาพ
ใช่ไม่
ทีนี้พอเขาโชว์ศักยภาพโชว์ผลงานให้เราได้ดูแบบว่าเป็นประจำเราได้ติดตามเนี่ยเราจะรู้สึกว่า เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปเลยอะว่าแอนกับบอยเหมือนเราเชียร์เขามาแต่คู่จิ้นคู่จริงจนมาถึงแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมค่ะ มันก็กลายเรียกว่ากลายเป็นว่าเราไป หลงรักเขาไปดูเขารักกันไปแบบมีความสุขกับเขาไปด้วยทั้งที่เออเราก็เป็น
ใช่ใช่ใช่ครับ อืม ครับ
บุคคลที่ว่าเราเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยเราเป็นผู้ชายอย่างเงี้ย
อืม
เราน่าจะไปหลงรักคนที่เป็นเพศตรงข้ามหรือคนที่เราชื่นชอบมากกว่าแต่เราไปหลงรักในศิลปินที่เขารักกันอีกครั้งหนึ่งเราติดตามซอแอนนะคะเรารักซอแอนตั้งแต่แอนยังเป็นแอนที่ไม่ได้มีบอย
ครับ ครับ อืม ครับ
พอแอนมามีบอยปั๊บเราไปก็ไปรักบอยกับแอนที่เขารักกันด้วย
อืมอืมอืม
นะคะสาวสีเสือวันหลายท่านหลายคนก็เป็นอย่างนั้นบางคนก็เคยเป็นแฟนคลับบอสบอยศิริชัยเป็นแฟนคลับใจเกินร้อยตอนนี้ก็มาเป็นแฟนคลับ
ครับ
AB ด้วยเหมือนกันนะคะเราก็ดีใจเนาะที่ทั้งคู่รักกันจนมาถึงว่ามือที่แต่งงานกันพี่น้องแต่ว่าเป็นยังรายการต่างๆคือบ่เชิญไปตั้งแต่งานแต่งที่จบไปบอก
อืม ครับ อ่า
เพราะว่าคิวไม่ว่างค่ะมีงานทุกวัน
โอ้ ครับ
ก็เลยปีนี้เนี่ยแต่งงานก็เป็นงานที่ใหญ่แล้ว
อืม
ช่องรายการต่างๆก็อยากรู้เนาะว่าอยากสัมภาษณ์ค่ะพี่น้องว่า ในการแต่งงานแล้วก็ในการใช้ชีวิตนะคะเขาเลยรับเชิญนะคะไปหลายรายการเลยทีเดียวนะคะและก็ช่วงนี้ แอนบอยนะคะก็คือไม่ห่างหายไปจากการปิดฤดูกาลแน่นอนเพราะว่าก็ยังมีงานที่กรุงเทพค่ะพี่น้องเป็นงานที่ต้องออกรายการทีวีนะคะอยู่ประมาณครึ่งเดือนก็เป็นหมอลำไอดอลเนาะแล้วก็มีงานอื่นๆนะคะอีกค่ะ
ครับ อ๋อ ครับผม อ๋อคือรายการ
ต่อให้ปิดฤดูกาลไปก็ยังไม่ห่างหายไปก็ยังเห็นเราก็ยังเห็นผลงานของเพื่อนอยู่นะคะ
อืม ครับผม
แล้วก็ส่วนบอสบอยศิริชัยก็มีรับงานคู่กับซ้อแอนตามผับต่างๆนะคะก็จะมี
อืม อืม
ลงคิวงานให้ได้ดูในเพจของคุณ กิติกรชัยนะคะผู้จัดการของคุณแอนอรดีก็หลายงานเลยนะบ่าวโจ้หลายงานเลืยค่ะ
อ ม ถือว่าฮอตมากปังมากเลยเนาะคู่นี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่คือปกตินะเราจะเห็นสมัยก่อนเนาะ
ค่ะ
ศิลปินหรือว่าดาราเนี่ยถ้าเขาการที่เขามีแฟนหรือมีครอบครัวไปแล้วเนี่ย
อืม
ความนิยมมันจะลดลง
อืมใช่
แต่ทำไมยุคนี้คือเปลี่ยนไปล่ะ
ค่ะ
ยุคนี้เปลี่ยนไปนะพอเห็นว่าอย่างแอนอรดีกับบอยศิริชัยเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่เป็นแฟนกันจิ้นกันมาแต่งงานกันทำไมกระแสยิ่งเพิ่มขึ้นทำไมแฟนคลับยิ่งให้ความสนใจมากขึ้น
อืม อืม
ยิ่งตอนนี้นะกระแสคือพอแต่งงานไปแล้วเขาก็จะมีการรุ้นว่า น้องโรเล็กเนี่ยทายาทของแอนกับบอยเนี่ยจะมาเมื่อไหร่ อันนี้ก็คือเป็นแฟนคลับให้ความสนใจมากเลยนะ
ค่ะ
จริงอืม
เพราะว่าที่บ่าวโจ้พูดอย่างนี้ขึ้นมาพี่น้องบ่าวโจ้ไปลงคลิปเมื่อวานนี้นะคะหลายท่านหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะว่าเขายังบ่ทองเขาบอกว่ารอลุ้นรอลุ้นแต่บ่าวโจ้ก็
ครับ อืม ครับ แมน เราก็พูดในคลิปนะถ้าคุณได้เข้าไปฟังนะถ้าคุณได้เข้าไปฟังคลิปของผมนะผมก็บอกว่าผมฟังมาจากเขาว่าเขาโพสต์หัวแบบนี้แล้วผมก็ถามในหัวข้อผมก็บอกว่า
ใส่เครื่องหมายคำถามให้อยู่
ใส่เครื่องหมายคำถามก็หมายถึงว่าผมถามว่าเขาโพสต์หัวแบบนี้ก็เลยบอกว่าแอนอรดีท้องหรอ
แต่ว่า
ถ้าคุณอ่านจริงๆถ้าคุณยังคุณเข้าใจภาษาไทยนะ
บ่าวโจแบบไม่ได้ใส่เขาเรียกว่าไม่ได้ใส่ข้อความเต็มแต่ใส่เป็นเครื่องหมายคำถามไปแทนเนาะพี่น้องเนาะ
ใช่ ใช่ผมใส่เครื่องหมายคำถามว่าแอนอรดีท้องแล้วก็ใส่เครื่องหมาย question mark หรอแหม เข้าใจใช่ไหมจริงหรืออะไรอย่างนี้
แต่ ค่ะ แต่ว่าพี่น้องคือในความคิดสาวสีนะ
อ่า
แอนอรดีเป็นคนที่แบบว่าชัดเจนนะ
ครับ
ชัดเจน เรียกได้ว่าข้อมูลอะไรที่ไม่มีมูลเนี่ย
อืม
นางก็จะไม่พูดเลยนะซอแอนจะไม่พูดเลยแต่ว่าถ้าอะไรที่มันมีความเป็นไปได้
อืม ครับ
น้องแอนจะพูด
ครับผม
เพราะสาวสีได้เคยไปคือยืนคุยจะว่านั่งคุยก็ไม่ได้เนาะเพราะวันนั้นยืนค่ะพี่น้อง
ครับ อืม
ก็ยืนคุยกับน้องแอนเนี่ยแล้วเราก็รู้สึกแบบผู้หญิงคนนี้ไม่แปลกหรอกที่ทุกคนจะรักและชื่นชอบเธอเป็นคนแบบนี้เธอไม่มีคอนเทนต์อะไรเธอไม่ได้สร้างกระแสอะไรทุกอย่างเป็นเรื่องจริงแม้กระทั่งคู่จิ้นที่ทุกคนเชียร์กันแต่ก่อนจะมีกระแสว่าเพิ่นบ่ได้ฮักกันแต่ว่าแฟนคลับเนี่ยอยากให้ฮักกันเพิ่นเลยแสดง
อืม อืม อืมอ๋อใช่ใช่
บอกว่าเขาเนี่ย acting บอกว่าเขาแสดงว่าเขารักกัน จนทุกวันนี้จนแต่งงานเนี่ย
มี อืม
สยบดราม่าได้ไหม
มีเมื่อก่อนน่ะเมื่อก่อนข่าวจะชอบออกมาบอกว่าคนจะชอบคิดว่าสองคนนี้คบกันเพื่อสร้างกระแสคบกันเพื่องานคบกันเพื่อสร้างเรตติ้ง
อืม อืม ใช่
แต่ตอนนี้ก็คือสยบดราม่านี้ไปได้แล้วนะเขารักกันจริงๆเขาเป็นแฟนกันเขาเป็นคู่กันมาจริง
นี่แหละ แต่ว่าคนอคตินะบาโจก็ไม่ได้หยุดนะคะคนอคติก็ยังไม่ได้หยุดคิด
ๆอืม คิดหยุดบ่ได้ดอกคนช่วงนี้มันอยู่ในเขาเอิ่นว่ามันอยู่ในอัน
หยุดไม่ได้ แล้ว
สันดานแล้วมันหยุดบ่ได้
พี่น้องก็คือว่า พอเขาแต่งงานกันปั๊บหาว่าเขาแต่งหลอกๆอีก
อืม
หาว่าเขาแต่งหลอกๆอีกจนบอกว่าเขาว่าถ้ารักกันจริงก็ต้องมีลูกเนี่ยณตอนนี้ก็ไปเร่งเขาว่าให้เขามีลูกแต่พี่น้องเพิ่นได้วางแผนกันหมดแล้วทั้งบอสบอยศิริชัยทั้งซอแอนทั้งสองครอบครัวเนี่ยเพิ่นวางแผนแล้วว่าจะมีลูกเลยแต่ว่าถ้ามีธรรมชาติไม่ได้ก็จะไปพึ่งทางการแพทย์อันนี้แหละที่เป็น
อืม อืม ครับ ครับ ครับ
ข้อตกลงของน้องแอนกับบอสบอยเนาะแต่ว่า
ครับ
คนที่รอที่จะเขาเรียกจะแซะจะติจะคิดว่าเขาปลอมเนี่ย
ครับ
ก็รอ
อืม
แล้วก็รอเขาแบบถ้าไม่มีลูกก็แสดงว่าเขาปลอมอย่างเงี้ยพี่น้องแต่ที่จริงก็คือมันไม่ได้วัดจากตรงนั้นมีหรือไม่มีเขาก็แต่งงานเป็นคู่ชีวิตแต่สร้างด้วยกันอย่างที่ซอแอนบอกค่ะพี่น้องมาลัยที่เป็นมาลัยที่บ้านฮาคองเนี่ยเพื่อนจะไม่ได้ใช้จะเก็บรวมกัน
อื ม ครับ
ไว้เพื่อสร้างอนาคตด้วยกันตั้งแต่
อืม
ตกลงเป็นแฟนกันนะ
อืม
ตรงนี้เลยนะบ่าวโจ้ถึงขนาดนั้นเลยนะคะ
ครับผม อ่ะนี่ก็คือ เป็น
กระแสใน
กระแส
AB นะคะ
เนาะแต่ก็ เชื่อแหละว่าบ้านฮัก AB อ่ะแฟนคลับของแอนกับบอยจริงๆอ่ะเขาเข้าใจ แล้วเขาก็ไม่ได้มาจับผิดดราม่าอะไรตรงนี้เขารักแล้วก็สนับสนุนศิลปินสองคนนี้
ค่ะ ใช่ค่ะก็
อืม
คือเราก็เป็นแฟนคลับนะพี่น้องเขากลับมาอัปเดตผลงานของน้องแอนกับบอสบอยให้ฟังประจำกับใจเกินร้อยแล้วก็หมอลำแต่ละคณะนะพี่น้องนะแต่ว่ากับมีคนเข้ามาถามกัน
ครับ ครับ ครับผม
ไม่ใช่เข้ามาถามหรอกคือคอมเมนต์เลยแหละว่า
อืม
ทำไมทำข่าวแต่คนนี้คนนี้คนนี้
อืม
คือพี่น้องค่ะทุกวันนี้เราติดตามข่าวหมอลำก็จริงแต่ว่าถ้าเราลงคลิปแต่ละวันก็ประมาณ 2-3 คลิปเนาะพี่น้องเท่ากับบริเบาหมอลำทุกคน
ครับ เมียน
อ่ะแต่คนไหนที่อยู่ในกระแสพี่น้องเท่าก็ต้องเว้า
ครับ ครับผม
เพราะว่าถ้าเราพูดคนที่เขาไม่ได้มีกระแสเราก็จะไม่เหมือนไม่มีใครมาฟังเราอะแล้วอีกอย่างคนที่เขาเว้าข่าวนี่ก็มีกระแสทุกวัน
อืม ครับผม
เรียกได้ว่างานดีงานเยอะงานปังกระแสไม่ตกค่ะ
ครับผม
ก็อยากฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามนะคะช่องสาวสีเมืองเลยนะคะแล้วก็บ่าวโจ้ดีไซน์ไว้ด้วยนะคะเราก็จะ
ครับผม ครับ
อัปเดตผลงานของศิลปินหมอลำนะคะที่ท่านชื่นชอบมาให้ฟังกันอยู่บ่อยๆนะคะ
ครับผมแล้วก็ฝากนิดนึงนะครับผมว่าคนดูข่าวฟังข่าวไม่อยากให้อ่านแค่หัวข้อข่าว
ค่ะ ค่ะ
แล้วการอ่านหัวข้ออยากให้อ่านดีๆทำความเข้าใจด้วยแล้วก็อยากให้ฟังคลิปจนจบด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่ายังฟังไม่จบหรือยังไม่ได้เข้าไปฟังดราม่าก่อนอันนี้ก็ไม่โอเค
ค่ะ ปกมัน เธอจะโทษคนดูไม่ได้นะเพราะว่าเวลาที่แสดงหน้าปกแป๊บเดียวเองนะ
อืม ครับ อ๋อเข้าใจเข้าใจเออเข้าใจ
เขาไม่ทัน แต่ว่าอ่านหัวข้อดีๆแล้วกันค่ะเพราะว่าใส่หัวข้อใส่ตรงเครื่องหมายคำถามอยู่ตรงหัวข้ออยู่ใช่ไหม่
อืมอืมอืมครับ ใช
อ่ะค่ะ
ครับอ่า
ค่ะสำหรับคลิปนี้เราสองคนกับขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนถ้ามีข่าวอย่างเพิ่มเติมกับสิมาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังอีกแล้วกันค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ